ฝากกดไลก์กดแชร์นำแหน่เด้อครับพี่น้อง
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะเอาข้าวขึ้นเล้านะครับ
โอ้ยแห้งนี่
ทีมงานคุณภาพเสียกล้วยทีนี้ เสียกล้วย
โอ้ยแห้งนี่
<laughs> เสียตึง เฮ้ย เสียตึงครับ อันนี้เสียเอฟ เสียเหน่งนะครับวันนี้ทีมงานคุณภาพของเสียกล้วยจัดมา อันนี้ เสียยังนี่เสียยังนี่ เอา
พูดไปเสียผมหมดนะผมบ้านสามหลังคุณไหม เออผมหลับเสียผมบ้านสามหลัง
อันนี้เสียโอมเดี๋ยวนี้อ่า
ต้องเต้นดี
<laughs> ทีมงานสุ่มตะเวนออกของทีมงานเสียกล้วย ครับผู้ใดสนใจเอาเข่าขึ้นเล่าติดต่อได้ที่เสียกล้วยเสียตึง นะครับ ติดต่อได้ที่ซุ้มตะเวนออกบ้านเวียงเตาครับ เสียกล้วยสวัสดิ์เล้าชัย เสียตึงไกรสอนลามมะมะ เอาหมูผ้าวางได้กับวางสั้นเนาะเออเอา <laughs> ตามหมู เออ เสียหน้าหนาไหมเสียผู้รับเหมาไหมเสียกล้วยไหมเสียเสียกล้วยไหม เออ เออ <laughs> เสียเน่งคือเบาดีแต่ว่า ลูกพี่กล้วยเด้ลูกพี่กล้วยเห็นว่านั่นลูกน้องมาเยอะนั่น
เก็บคนหนึ่ง
นี่อะไร เอาเบี้ยก็ตัวน้อยๆเนาะ <laughs> เอามาดีดอกแม่จีอยากกุ้งมาแม่จีดหมด
เอาเสียตึง
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ใช่
ใช่เด้
ใช่บักก้อยนะ
เอามันซื้อรถหกล้อติ
ฮะ
มันซื้อหกล้อติ
ซื้อตะโดนเนี่ย
ติ อืม เสียตึงเสียตึง
งานปวดหัวเนาะ งานปวดหัวก็เลยครับเอียดนี่ เขาบอกได้หนึ่งเนี่ยมันเห็ดอยู่ ต่อกันต้องขึ้นไป
คือว่าแบก
เอออุ้ยหัวหนาเลยนี่
เออ
เอายกซอยมันเนี่ย ยกขึ้นหัวซอยมันเนี่ย นักเรียนเข้า
ดี
ลงไปให้โม่เห็นหลายๆดอกว่าอาหารเราก็ไปกินเขาเช้า ผมสุดบัตรปอบหัวตะเกียวก็มีดิ หัวบากกันนี่จ้าเขาต้น
เฮ้ยมันมาได้มือนี่
เออมันว่าไปเฮียนผู้ใดต้มไก่พะนะ
เออ บอกกูเข้าไปอยู่เนี่ย